ได้ยินเสียงจากทางนู้นค่ะทุกคน
อุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นซ่อนแอ
ใช่แล้วค่ะ
บ กติกานะคะก็คือต้องซ่อนในรั้วนี้เท่านั้นนะทุกคนห้ามเอาไปข้างนอกบอกเลยว่ายากมากเพราะว่าในสนามเด็กเล่นนี้มันแทบไม่มีที่ซ่อนเลยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ใช่ค่ะทุกคนมันโล่งมาก
เราเคยมาซ่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันเลยนะคะ
ไปดูคลิปเดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างบนนี้นะคะ
ใช่แล้ว
มาพร้อมไหมคะ
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ มันซ่อนแบบธรรมดามันก็น่าเบื่อไปใช่ปะ
อะไรคะ ใช่
เพราะฉะนั้นเรามีกติกาเพิ่มค่ะ
อะไรคะ
ใครซ่อนได้แบบว่านานที่สุดแบบในหลาย ๆ รอบอะเจอคนสุดท้าย จะได้รับเงิน 1,000 บาท
พี่จิ๊บแน่เลยนะคะกดไลค์ไปเยอะๆนะคะ
หนูค่ะ
พี่จิ๊บมา
กดไลค์เชียร์พี่เจลค่ะ
เดี๋ยว
เจ็บต้องได้แน่นอน
ตีไปก่อนตั้งกันแล้วมือสั่นเลยเพชรมาตีไปใครเป็นคนทำ
น้อยอ่ะ
ทุกคนไปซ่อนได้เลยค่ะ พี่จิ๊บจะนับตรงนี้เลยนะ1 2 3 4 5 6
นี่เราจะซ่อนตรงนี้กันนะคะ
9 10 11 12 13 14
นี่ค่ะทุกคน เราก็ต้องเข้าไปนะ ไม่ให้ใครรู้ค่ะ
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30หาแล้วนะ
ได้ยินเสียงมาจากทางนู้นค่ะทุกคน เรารู้ได้ว่าอยู่ในแบบสไลเดอร์นี่
ไม่มี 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 เสียงชัดมากเลย ป้อง ป้องน้ำเพชร ป้องน้ำเพชรแล้ว โอ้โห เจอคนแรกเลยค่ะทุกคน น้ำเพชรไม่ได้แล้วแหละ1,000 บาทอะ
พี่เจลอยู่ไหนคะทุกคน
ส่วนใหญ่เขาชอบซ่อนตามงวงช้างกันนะอย่างเงี้ยไอ้งวงอย่างเงี้ย เรามันมือ ป้องพี่เจล โอ้โห เจอแล้วออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย รอบนี้เจอน้ำเพชรก่อน
เฮ้ย พี่เจลได้คะแนนแล้วค่ะ
ตอนนี้พี่เจลได้1คะแนนนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูพี่จิ๊บก่อน รอดูพี่จิ๊บก่อน น้ำเพชรนับเลยค่ะ โอ้ยน้ำเพชรนับตรงนี้ด้วยอ่ะ ห้ามให้เห็นนะ ห้ามให้เห็นนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30มาแล้วนะ
นี่ค่ะ กินแล้วค่ะน้องเพชร
ไม่มีเสียง
อะไรอะเจอย้อนเลยซะหน่อยเถอะเจอคนแรกเลยอะ
ไม่ได้ยินเสียง
โอ้ย
ไปตามพี่จิวนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่เจลหนูว่า ไม่มีที่ไหนที่พี่เจลจะซ่อนได้แล้วอ่ะมันไม่มีสีกลมกลืนเลยอ่ะ
พี่เจลซ่อนเก่งจังอะรอบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ ปัง ว้าวพี่เจล
ได้อีกแล้ว พี่เจลโอ้ยพี่จิ๊บเป็นคนหายแล้วรอบเนี้ย ตามพี่จิ๊บหายแล้วพี่จิ๊บนั่งนับตรงนี้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ทำไมมันเงียบจังอะ เขาไปซ่อนที่ไหน โป้งน้ำเพชร ไม่มีที่ซ่อนแล้วเหรอ โป้งน้ำเพชรมานี่เลยคนพี่เจลได้3แต้มแล้วค่ะ พี่เจลต้องชนะแน่เลยอะ โป้งพี่เจล เขาไม่แอบอยู่บนต้นไม้เขาพยายามจะใช้เทคนิคแบบถอยถอยถอยอย่างเงี้ย ตายน้ำเพชรตายน้ำเพชรหาค่ะตอนนี้พี่เจลได้3คะแนนแล้วนะคะพี่จิ๊บกับน้ำเพชรยังสูงอยู่เลยอะเราต้องทำคะแนนสู้
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30มาแล้วนะ เราต้องหาป้องจับพี่ จิ๋วนี่ค่ะ ป้องพี่จิ๋ว
อะไรเนี่ย เจอพี่จิ๊บหรือยังคะ
น้ำเพชรหาไม่เจอทุกคน พี่จิ๊บอยู่นี่น้ำเพชรอยู่นู่น น้ำเพชรหาพี่จิ๊บไม่เจอทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินแสดงอยู่นู่น
ป้องพี่จิ๊บ
โอ้ ซ่อนแค่ตรงนี้มองไม่เห็นเนาะ <laughs> ปะใครพี่เจลพี่เจลได้1คะแนนเย้
พี่เจลจะตกอันดับ
ใน 2รอบค่ะทุกคนพี่จิ๊บจะต้องสู้พี่เจลให้ได้พี่เจลได้กี่คะแนนแล้วนะ
3
3คนละ500พี่เจล
คนละ500
แบบนี้ก็ได้เหรอ
มาค่ะ1
จะซ่อนที่ไหนดีอะ ซ่อนที่ไหนดีอะ
29 30หาแล้วนะ อุ้ยตกใจ
ใจเลยฉันล่ะ
อุ้ย เงียบฉี่นะคะทุกคน เมืองไทยนี่มันร้อนจริงๆ ทุกคนค่ะเมื่อกี้นะคะมีรูอยู่นิดนึงใช่ไหมคะเพชรโพ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปหาพี่จิ๊บกัน ทุกคนรู้ไหมว่าพี่จิ๊บอยู่ไหน
เจออีกแล้ว
ทุกคนเมื่อกี้พี่จิ๊บวิ่งเหนือแสงเลยค่ะ
เราอะต้องวิ่งทุกคนเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่รู้ว่าเราไปซ่อนที่ไหน พี่จะได้2 แต้มแล้วค่ะ
หุยพี่จิ๊บจะได้
500 พี่เจียว500มาน้ำเพชรหาค่ะทุกคน รอบนี้นะคะเรามาตัดสินกันว่าใครจะได้
เราตัดสินแล้วนะคะ
เธอต้องชนะนะเธอถึงจะได้
1,000เข้ามาหาตัว
ไม่งั้นก็
อ้าว
อ่ะ
ถ้าต้องพี่เจียวต้องชนะเท่านั้นพี่เจียวถึงจะได้ใช่ไหมอ๋อถ้าไม่ชนะก็คนละ 500
ใช่ คนละครึ่ง โอเคค่ะ เราเล่นเพื่อความสนุกเนอะ
เราเป็นแบบ ตัวช่วย
สายชิว อันนี้เก่ง
แล้วแต่คนอื่นเขานะคะ
ตอนไม่รู้อ่ะ
อ่ะนับเราอ่ะนับ
1 2 3 4
โอ้ยแอบมาอย่างนั้นอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30หาแล้วนะ ทุกคนช่วยน้องเพชรด้วย
มาอยู่ใต้ของเล่นเหรอ
พ่อไม่จิ๊บ
โอ๊ยโอ๊ย ออกไม่ได้ โอ๊ย โกหกโกหก ทุกคน พี่จิ๊บได้เงิน500 บาทใช่ไหมโอ๊ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย ขอตังค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วพี่เจเหรอคะ
ขอตังค่ะ
คนละครึ่งไงคะ
เราเป็นทีมเดียวกันพี่เจียว
ฉีกแบ่งครึ่งไหม
ไม่ได้
อ้าว
นี่นะคะเดี๋ยวพี่เจียวจะไปแบ่งกับพี่เจียวคนละ500 บาท ดูนู่นดูนู่น0 คะแนน เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กด SHERE กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ชิคกี้บ๊ายบาย
เหนื่อย